ทำงานให้ข้าอย่างหนึ่ง หากทำสำเร็จข้าจะปล่อยเจ้าไป เชิญทั้งสั่งมาได้เลย ลี่เอ๋อยินดีทำตามทุกอย่าง ข้าอยากให้เจ้าปลอมตัวเป็นข้าอยู่ในหอทำนายดาวต่อไป อะไรนะ ทำไม เมื่อก่อนเจ้าก็ปลอมตัวได้แนบเนียนดีไม่ใช่หรือ เจ้าจะปฏิเสธหรือ ไม่ไม่ ลี่เอ๋อยินดี เพียงแต่ไม่ทราบว่าราชครูทำเช่นนี้เพื่ออะไร เจ้าไม่จำเป็นต้องรู้ เจ้าแค่จำไว้ให้ขึ้นใจว่าตอนนี้เจ้านายของเจ้าคือใครก็พอ เจ้าค่ะ ลี่เอ๋อจะจำให้ขึ้นใจไม่กล้าทรยศแน่นอน ท่านราชครู ไม่ทราบว่าเมื่อองค์ชายสามฝืน ลี่เอ๋อควรจะรับมืออย่างไร เรื่องนี้ เจ้าจัดการเองได้เลย หากเรื่องเล็กแค่นี้เจ้ายังทำไม่ได้ ข้าจะเก็บเจ้าไว้ทำอะไร เจ้าค่ะ นายท่าน ท่านไม่กลัวว่าลี่เอ๋อจะทำพลาดจนทำให้พระเอกของมิติจับได้หรือ นางปลอมตัวเป็นราชครูมาจนถึงป่านนี้ โดยที่ไม่มีใครจับได้แสดงว่าฉลาดไม่น้อย แค่หลอกพระเอกมิติไม่เกินความสามารถของนางหรอก จะว่าไปแล้วข้าไม่อยากมาเสียเวลากับเรื่องพวกนี้ ก็ได้ หยุดนะ รัชทายาทมีรับสั่ง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปห้ามสาวใช้เสี่ยวชิงเข้าใกล้ตำหนักบุรพาอีก อะไรนะ เจ้าหมูเกิดอะไรขึ้น เอ่อ ข้าเองก็ไม่รู้ หรือว่าหมอนั่นจะคิดมากจนความชั่วครอบงำอีกแล้ว เจ้าหมูรีบดูความชั่วของเขาเดี๋ยวนี้เลย รับทราบ ตอนนี้ค่าความชั่วของเวลาเหลือแค่สิบแล้ว ในเมื่อเขาไม่มีค่าความชั่ว งั้นเขาก็เป็นคนสั่งให้ข้าไปจับเขาเองละสิ ว่าแต่ทำไมเมื่อคืนเรายังดีๆกันอยู่เลย หืม นางเอกมิติ นางมาอยู่ในวังบุรพาได้ยังไง หรือว่าทั้งหมดเป็นฝีมือของนาง นายท่านตามไปดูก็รู้ ไปเถอะ พูดแบบนี้แสดงว่าเจ้าต้องรู้แล้วใช่ไหม เอ่อ อืม ไม่พูดก็ได้ อย่าให้ข้าตามไปก็ได้ วันนี้เจ้าไม่ต้องโผล่มาอีก ได้ ได้ขอรับ <laughs> ข้าต้องเป็นผู้หญิงที่สวรรค์เมตตา เดิมตั้งใจจะมาคิดบัญชีกับหลิงสุยชิง แต่บังเอิญเห็นรัชทายาทเรียกคนมาปรนนิบัติพอดี ข้าต้องจ่ายเงินไปจำนวนมากเพื่อซื้อโอกาสปรนนิบัติ ครั้งนี้ต้องสำเร็จแน่ เออ เจ้าอย่าไปปรนนิบัติรัชทายาทเองนะ ถ้าเกิดเรื่องอะไรไม่เกี่ยวกับข้านะ สบายใจได้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแน่นอน ถึงแม้สองครั้งแรกที่เจอรัชทายาทไม่เป็นที่ประทับใจสักเท่าไหร่แต่ก็ไม่เป็นไร คืนนี้ข้าต้องมัดใจรัชทายาทได้แน่ และกำลังจะได้เป็นฮองเฮา องค์รัชทายาท รัชทายาทต้องตกใจแน่ที่เห็นข้า เดี๋ยวข้าจะแซงทำเป็นปลาบปลื้มเขา เขาต้องลุ่มหลงในความงามของข้าจนโงหัวไม่ขึ้นแน่นอน หม่อมฉัน เอ๊ะ องค์รัชทายาทจำข้าไม่ได้หรือ มานี่ ฝ่าบาท ไม่เป็นไร จำไม่ได้ก็ไม่เป็นไร หลังจากผ่านคืนนี้ไป ข้าต้องกลายเป็นผู้หญิงที่เขารักที่สุด ไม่ใช่ ฝ่าบาท ความรู้สึกนี้ไม่ใช่ ไม่เหมือนตอนที่เสี่ยวชิงเข้าใกล้ข้าเลยสักนิด ข้าไม่ชอบ แต่ข้าผลักไสนางไม่ได้ หากข้าปฏิบัติต่อเสี่ยวชิงเหมือนคนอื่นทั่วไป เสด็จแม่ก็จะไม่คิดฆ่านางอีก ข้าต้องเรียนรู้ที่จะยอมรับผู้หญิงคนอื่น ถึงแม้ข้าจะหวั่นไหวต่อเสี่ยวชิงเพียงคนเดียว ข้ายอมรับไม่ได้อยู่ดี ข้ารู้สึกสะอิดสะเอียนมาก บนโลกนี้คนที่ทำให้ข้ามีความรู้สึกและชอบเวลาที่ถูกนางสัมผัส มีเสี่ยวชิงเพียงคนเดียว ดังนั้นข้าทำแบบนี้ไม่ได้ ข้าทำผิดต่อเสี่ยวชิงไม่ได้ โอ๊ย ออกไป อะไรน่ะ ออกไปงั้นหรือ พยายามแทบตายกว่าข้าจะได้โอกาสนี้มา ข้าจะทิ้งมันไปได้ยังไง ไม่ว่าอย่างไรวันนี้ข้าก็ต้องหลับนอนกับรัชทายาทให้ได้ องค์รัชทายาทอย่าเพิ่งไป หยุนอีรักฝ่าบาทมากเลยนะจริงๆ เจ้าอยากตายหรือ ขอโทษ ข้าลื่นน่ะ เสี่ยวเสี่ยวชิง เจ้า เจ้าเข้ามาได้อย่างไร ที่นางมอมแมมเป็นเพราะอยากมาหาข้าหรือ ทำไม ข้ามาขัดจังหวะพวกเขาหรือไง หมอนี่ไม่ยอมให้ข้าเข้ามา แต่ตัวเองกลับมาจีจากับนางเอกมิติ ข้ายอมไม่ได้ ไม่ ไม่ใช่อย่างที่เจ้าเห็น เสี่ยวชิง ฟังข้าอธิบายก่อน นางชั่วเหลียงสือชิงโผล่มาทำลายแผนของข้าอีกแล้ว ไม่ได้ รัชทายาทเป็นของข้า ข้าไม่ยกให้ใครทั้งนั้น ฝ่าบาท ไม่ต้องสนใจนั้น เรามาต่อกันเถอะ บังอาจ โอ๊ย อะไรกัน นี่ข้ายังไม่ถูกต่อนางสักหน่อย เป็นเสี่ยวชิง กล้าแตะต้องคนของข้า ข้าเตรียมหลุมศพไว้ให้เจ้าแล้ว จัดการคนที่เกลียดไปแล้วต่อไปก็สั่งสอนหมอนี่แล้วกัน เอาคนที่ไหนก็ไม่รู้เข้ามาในตำหนักไม่กลัวถูกเอาเปรียบหรือไง เป็นผู้ชายไม่รู้จักปกป้องตัวเองบ้างหรือไง ข้าจะไม่รู้ได้ยังไงว่านางจะทำเช่นนี้ จู่ๆนางก็เข้ามาลูบไล้ความรู้สึกนั้นน่าสะอิดสะเอียนสิ้นดี ข้าเกลียดคน ข้าเกลียดการถูกคนอื่นสัมผัส คนอื่นรวมถึงข้าด้วยหรือ